เป็นญาติห่างๆกันค่ะ เดินก็เดินน่ะดีมันจะได้แบบ มันจะได้ดีไง ออกกำลังบ้างเมื่อคืนก็พากันกินอีกแล้วเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยก่อนนอนก็ซัดโน่นซัดนี่ ก็จะอ้วนขึ้นทุกวันทุกวัน อ้วนขึ้นเดี๋ยวดูเหนียงสิ ดูเหนียงสิ อ้วนนะทุกคน ขึ้นเขาคิชกูฏค่ะ ขึ้นเขาคิชกูฏ ขึ้นเขาคิชกูฏ <laughs> ก็ขับดีอยู่นะกระบะมันก็ไปได้เนี่ยบางทีฉันก็ขับกระบะมา กรุงเทพ สบายสบายวันนี้วันอะไรอ่ะวันนี้วันเสาร์เหรอ พรุ่งนี้อาทิตย์วันจันทร์อ่ะน่าจะได้รถประมาณวันจันทร์เห็นเขาบอก วันจันทร์วันอังคารได้รถ ก็ขับดี แสดงว่าชีวิตมีความสุขมาก เมื่อคืนขึ้นเขาหรือเขาขึ้นผัดกันค่ะ ผัดกันค่ะทั้งขึ้นเขาและเขาขึ้น <laughs> ไปมาแล้วสนุกมากโอเคพี่เฟรรี่ผมอยากได้ภาพลายด้านหลังมันของโรงแรม มันภาพโรงแรมจะไปเอา วอลเปเปอร์โรงแรมเขาเหรอ วอลเปเปอร์โรงแรมค่ะจะเอาเขาไปทำไม วอลเปเปอร์โรงแรม คนละ feel กับปอร์เช่เอามันจะไปให้มันจะไปขับแบบนิ่มเหมือนปอร์เช่มันก็ไม่ได้ไหมลดราคามันต่างกันตั้ง <laughs> ปอร์เช่ดิฉันซื้อคันนี้ได้10 คันอะ <laughs> ปอร์เช่ดิฉันอะซื้อคันนี้ได้10 คัน ตั้งแต่เอามาขนที่นอน ก็ต้องไปซื้ออะมันไม่เดี๋ยวมันไม่มีที่นอนนอนไงประเด็นมันก็ต้องไปซื้อ ต้องไปซื้อ ชอบนะเห็นเป็นคนอ้วนอย่างเงี้ยแต่เป็นคนชอบเดินนะเดินได้ไปได้ชอบ บุกป่าฝ่าดงเป็นคนชอบบุกป่าฝ่าดงเป็นคนชอบเดินชอบออกกำลังกาย เดี๋ยวจะไปซื้อรองเท้าด้วย ซื้อรองเท้าวิ่งสักคู่หนึ่งดีกว่า ซื้อรองเท้าวิ่งสักคู่หนึ่ง มาซื้อที่นอนที่โฮมโปรจันได้นะคะโอ้ไปบ่อยจะตายค่ะโฮมโปรจัน ไปซื้อของบ่อยล่าสุดก็เพิ่งไปมาค่ะไปซื้ออะไรนะพาแม่ไปซื้อ เดี๋ยวล่าสุดไปซื้ออะไรวะ อ๋อพัดลม ไปซื้อพัดลม พัดลมสองตัวใหญ่ๆ พัดลมสองตัวใหญ่ๆ size big big ค่ะ <laughs> พัดลมตัวใหญ่มาก พัดลมตัวใหญ่มากโคมไฟ เริ่มมีน้ำมีนวลแล้วเริ่มอ้วนนะสิ ข้อมือทองสวยจังเอามาใส่เล่นๆ เราใส่เล่นๆ เก๋ๆ แบบลักชูลักชู เดี๋ยวจะใส่อันนี้อีกอันหนึ่ง ใส่บ้าง ตาหมดขายอะไรต่อไม่ขายแล้วค่ะขี้เกียจอยู่เฉยๆบ้างใช้เงินบ้าง อยู่เฉยๆค่านั่งใช้เงิน <laughs> พูดเล่น ไม่ขายอะไรละค่ะอยู่เฉยๆนั่งใช้เงิน ให้ผู้ชายเลี้ยง คนดูคลิปเยอะมากเลยอ่ะ คนไลค์หลายหมื่นเลย อยู่กับแฟนทีไรคนดูคลิปเยอะเยอะ อยู่กับแฟนทีไรคนดูคลิปเยอะมาก เดี๋ยวให้ผู้ชายใส่ให้ดีกว่า โอเค เก๋ๆ เมื่อคืนโดนแฟนแกล้งเหรอ เสื้อมันเป็นสีขาวเนาะไม่เปลี่ยนเสื้อไม่ได้แล้วค่ะ มันเปลี่ยนเสื้อไม่ได้แล้วไม่ต้องใส่แล้วเพราะว่ามันมีลายสีขาวแล้วเดี๋ยวเอาดีกว่า มันมีลายสีขาวละ เสื้อมันเป็นเสื้อเซ็ต เสื้อมันเป็นเสื้อเซ็ตค่ะ โอ้ยขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ ยังไม่ได้ไปขึ้นค่ะ ยังไม่ได้ไปขึ้นค่ะ เดี๋ยวให้แฟนถอดให้ มันถอดเองไม่ได้ พี่แจ๊คขอบคุณค่ะ พี่แจ๊คที่ฉันมาแล้ว ที่รักถอดสร้อยให้หน่อย ที่รักถอดสร้อยให้หน่อย <laughs> ที่รักอาบน้ำค่ะ ผู้ชายอาบน้ำอยู่พี่แจ๊ด ว้าย ผู้ชายอาบน้ำอยู่ค่ะพี่แจ๊ด พี่แจ๊ดค่ะผู้ชายอาบน้ำค่ะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ เราทำตัวให้ดีโลกจะดึงดูดคนดีๆมาหาเรา ก็บอกแล้วไง เราเป็นคนที่ ไม่เป็นเวรเป็นภัยกับใคร อาจารย์พุทธทาสก็บอกประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นถึงพร้อม ก็ควรจะพอกันได้แล้วมั้งอาจารย์พุทธทาสบอก ก็ควรจะพอกันได้แล้วมั้ง โอ้ยผู้ชายเขาเป็นคนสะอาดผัวดิฉันก็สะอาด ไม่ใช่เหมือนผัวหล่อน นางอาบน้ำนาน แต่น้ำโรงแรมไม่ค่อยแรงเลยอาบน้ำไม่แรงแล้วมันแบบ จริงนะอาบน้ำโรงแรมไม่เวลาอาบน้ำไม่แรงแล้วมันรู้สึกแบบไม่มีความสุข มันต้องแบบ <coughs> มันต้องแบบนี้หน่อย ไม่ค่อยเห็นคุณแพรรี่ไปโหนเลยไม่มีประเด็นค่ะไม่มีประเด็นที่เกี่ยวเนื่อง ไม่มีประเด็นที่เกี่ยวเนื่องและไม่มีประเด็นที่เกี่ยวข้อง จะไปทำไมอยากไปทำไมโหนกระแสมันไม่ใช่รายการทอล์กโชว์ ไม่ใช่รายการเรียลิตี้ นะไม่ใช่รายการเกมโชว์ รายการโหนกระแสมันเป็นรายการที่จริงจัง รายการที่จริงจังต้องมีประเด็นมีเรื่อง อุ้ยขอบคุณแม่วิค่ะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะใครใจดีขอของขวัญหน่อยได้ไหม ใครใจดีขอของขวัญหน่อยค่ะ 2,900 คน สักคนละชิ้นได้ไหมคะ สักคนละชิ้นได้ไหมคะให้แพรรี่ นะคะ ได้ไหมคะได้ไหมคะส่งมาเลยค่ะ ยังไม่ได้ทานข้าวเดี๋ยวจะไปเซ็นทรัลลาดแล้วก็จะไปต่อราชบุรีราชบุรีทันหรือไม่ทันช่างมัน เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไป เราจะต้องไปซื้อที่นอนก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีที่นอนนอน ร้านซักผ้าทำที่นอนดิฉัน พังไปแล้ว อยากร่วมบุญเหรียญโปรยทานกับคุณฟอร์ดค่ะ ติดต่อไปที่ ช่องทางของเขาได้เลยค่ะบ้านฟ้าฟอร์ดปกรณ์ภาษาอังกฤษนะคะ FORD ติดต่อไปเลยเดี๋ยวน้องนางจะได้ให้ที่อยู่นางจะได้ส่งที่อยู่ให้นะคะพี่จะได้ส่งเหรียญโยนทหารใช่ป่ะเหรียญโยนผ่าน แม่ยกเขาเยอะ เหรียญเยอะ เหรียญเยอะค่ะไม่ต้องกลัว เหรียญเยอะ ส่งไปเลยร่วมบุญกันคนละนิดคนละหน่อยคนละเล็กคนละน้อย <coughs> ว้าช้ามาก
เสร็จแล้ว
โอ้ยใส่ผ้าคุณหนูผืนเดียวเหรอ
ใช่
แรงมาก
เออ
ยั่วมาก
วันนี้พี่ไม่ได้เสร็จเร็วมากอะ
เร็ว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  ทำอะไรให้มันดูว่องไวหน่อย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ทุกคนขอของขวัญหน่อยแล้ว มา จดจำวันที่ดี ที่มีเธออยู่ เจ๊จ้อก็ไม่ตื่นอีก กำลังจะไปแล้ว กำลังจะไปแล้วค่ะ กำลังจะไปแล้วทุกคนไปบอกเจ๊จ้อหน่อย นางขอPKดิฉันกำลังจะลงไลน์แล้ว รับไม่ได้เดี๋ยวยาวเพราะว่ากำลังจะไปแล้วจะเช็คเอาท์แล้วค่ะ จะเช็คเอาท์แล้ว อารมณ์ดีสิอารมณ์ดีเพราะมีความสุข
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เก็บของ เดี๋ยวส่งเขาไปซื้อที่นอนก่อนนะ
เอากลับยังไงอ่ะ
เซ็นทรัลลาดเอาอะไรเอารถกระบะมา ต้องตื่นก่อน เออกางเกงน่ารัก ทำดีๆทำดีๆเฮ้ย
ส่งของขวัญมาเลยส่งของขวัญมาเลย อ้าว
ชอบโชว์
เสร็จแล้ว
<laughs> เออ
อืม
ไม่ได้ค่ะห้ามโชว์
ไม่ได้โชว์เลย
<laughs> อะไรคะเจ๊ฝอยมากรีดมาเกิดอะไร เออชอบชงตะลงสะดือสะแดะ ไม่แบ่ง มาเติมพลังก่อนเร็วเช้านี้
แป๊บนึงเกือบเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวช้าเดี๋ยวโดนบ่น
ใครอยากให้ผู้ชายหอมดิฉันส่งของขวัญมาหน่อยเร็ว ใครอยากให้ผู้ชายหอมส่งของขวัญมาหน่อย
เออ
เช้านี้ต้องเติมพลังก่อน ขอของขวัญก่อนค่ะเร็ว ขอของขวัญหน่อยค่ะ เก็บของละ
อุ้ย
กิ๊กโทรมาละ
ไม่ใช่นาฬิกาปลุก
กิ๊กโทรมาแล้วรับเลย
โอ้
อาจมีกิ๊กมีอะไรนะ อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับมืออุ้มหัวใจ
นาฬิกา
ไม่ดิฉันจะไปแล้วสิ ประเด็น ไปทุกคนไปส่งของขวัญให้เจ๊จ้อด้วยนะวันเกิดเขาเหรอ นาฬิกาปลุกค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะไปละ เดี๋ยวไปถึงลาดลีแล้วอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยไลน์ให้ดูถ้าไปคลินิกไม่ทันเดี๋ยวดูก่อนว่าไปทันหรือเปล่า ถ้าไปไม่ทันเราก็ขยับวัน แล้วก็ไปเที่ยวก่อนเนาะ โอเคไหม ขยับวันได้อยู่แล้วแล้วก็ค่อยไปวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ วันนี้ไปเที่ยวก่อน หาเที่ยวค่ะ จะขึ้นไปนู่นแหละสวนพึ่งสวนแพ่งอะไรไปนู่นแหละวันนี้
โอ้ ว้าว
ไปเที่ยวหาบรรยากาศดีๆ อยู่กับคุณสามี
อยู่กับคุณแฟน
อะไร อะไรคุณแฟนอะไร
อยู่กับคุณแฟน
ไม่ได้ไปเส้นพระรามสองค่ะ ไปเส้นนครถม ไปเส้นนครถม ไปนู่นแหละขึ้นไปสวนพึ่งไปนู่นแหละ เดี๋ยวให้บอกพี่หมออ้ำ
แล้ว
มาเติมพลังก่อน
ได้แต่จดจำวันที่มีเธออยู่ในหัวใจ
สวัสดีทุกคนนะคะอย่าลืมติดตามช่องนี้ด้วยนะ แม้ถ้าผู้ชายไม่มานี่ไม่เคยมาดูดิฉันกันเลยนะ แหมพอเวลาไม่มีผู้ชายคนดูดิฉันแค่1,000 2,000แหมพอรู้ว่าอยู่กับผู้ชายคนดู3,000พวกหล่อนนี่ไม่ตื่นกันนะ
เยอะจัง
แหม เวลาไลฟ์คนเดียวนะคนดูหลักร้อย แหมพอรู้ว่าอยู่กับผู้ชายผู้ชายมาคนดู3,000จบ
วันนี้เป็นวันที่อาบน้ำเร็วมาก
นี่เร็วแล้ววะ
เพราะว่าฝัดอื้อเลย ถ้าฝันไม่มีฝัดเสร็จจะล้าง ดำจัง
อะไร
มาพร้อมละ
โอ๊ย
พร้อมละ
อย่าเดี๋ยวไหลขีด อ้าวไง ไม่เต็มใจ ข้างนี้นะ
อู้คนดูเยอะจัง
เออ
ใครอ่ะพี่ก๊อฟเหรอไม่ใช่
มาละ
หอมไหม
ไม่หอม
ไปซื้อน้ำหอม
โอ้ย
อะไรอ่ะ หวานมากโอ้โหคนดูเยอะจัง
ไปแล้วทุกคน ไปแล้วจ้า ไปละ จบ ไปแล้วนะคะอุ้มคนดูกว่า 4,000 น่ะ
จะทิ้งคนดูเหรอ พี่จะทิ้งคนดูเหรอ
เขาจะเก็บของอะสิ
เดี๋ยวขอถือให้ก็ได้นะ
จดจำมันที่ดีอ่ะคุยกับเขาไปก่อน
มาขนาดนี้ สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวเก็บของก่อนนะครับแป๊บนึง หน้าเดฟจังวะ แปลกๆ
ใครที่อยู่ในกล้องนี้หน้าเดียวทุกคน
โอ้พอแต่ว่าอะไรผอมลงอัตโนมัติเลย
แรงนะ
เอาเงินมานิดเดียวเองนะ โอ้ โอ้
อุ้ย
โอ้ย
เรื่อง
เพิ่งเข้ามาเหรอครับทำไมเข้ามาช้าจังเขาจะจนจะลงแล้วเนี่ย
เขาเอากันไปหลายรอบแล้วเพิ่งจะมา
<laughs> เอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงคือยังไงวะ
เอากันไป 4-5 รอบแล้วเพิ่งจะเข้ามาดู
<laughs> ได้แต่จดจำวันที่ดีที่มีเธอ อยู่ในหัวใจ
จดจำใครอีกล่ะ
ฮะ
จดจำใครอีกล่ะ
จดจำเธอแหละ
มีหลายคนเหรอ
บ้าไม่มี ใครเขาจะมีหลายคนไม่ใช่ ยุคสมัยนี้หรอก ไปด้วยมีคนบอกว่าอยากไปด้วย
ไม่ต้องไม่ต้องแล้วแน่
อู้พี่แพรี่ฟอร์ดเข้ามาคนดูเกือบ 5,000 อ่ะ
เอ้ยจะบอกตัวเองดังเหรอบอกให้เขาติดตามช่องนี้หน่อย
ไม่ได้บอกว่าตัวเองดังแต่ว่าหมายถึงว่าเขาชอบที่เราอยู่ด้วยกันเขาก็เลยเข้ามาดู
บอกเขาติดตามช่องเราด้วย
เนี่ยพูดจริงนะนี่
ก็บอกเขาติดตามช่องหน่อยกดติดตามช่อง
กดติดตามช่องหน่อยครับทุกคน
เดี๋ยวจะสร้างอีกช่องนึงแล้วช่องนี้ตะกร้ามันไปไหนไม่รู้
เอาทำไมอ่ะ ไม่ใช่เพราะว่าเธอดังเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันไงคนชอบ
เอ้ยสร้างช่องใหม่ดีกว่า
โอ้โหคนดูเยอะมากขึ้นเขาหรือยังคะเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ไม่ได้ขึ้นเขาแต่เขาขึ้นเรา
ต้องตื่นกันนะทุกคนบางทีเธอก็ไม่ค่อยจะตื่น
ติดตามตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้วจ้า ใช่เหรอ
หล่อนก็ต้องตื่น
ถ้าทุกคนติดตามตั้งแต่ชาติที่แล้วทุกคนต้องรู้สิว่าพี่เพลลี่เป็นอะไรในชาติที่แล้ว
เป็นกระเทยค่ะเป็นกระเทยมา500ชาติแล้ว
5,000แล้วอ่ะดูดิคนดูเยอะเลยอ่ะ
เอามาดูอะไรกัน ออกไป
น้องพูดน่ารัก
น้องพูดน่ารัก ต้องมาหลอกชมผัวฉันหรอก
เอาถ้าคนดู 6,000 เดี๋ยวพาไปด้วยอ่ะ ถ้าคนดู 6,000 เดี๋ยวพาไปด้วยเลย เอาปะล่ะ
ต้องมาหลอกชมผัวฉันค่ะ
นี่ได้มาแล้วก็กินเลย ไปไหนคะน้อนไปเซ็นครับไปเซ็นลาด สวีทโชว์หน่อยครับหมดแรงแล้วครับหมดตั้งแต่เมื่อคืนละ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นรองเท้าอันนี้
อันนี้ก็เท่แล้วนะ
เดี๋ยว
เด่นอ่ะ 5,300 อ่ะ มาไกลบ้าน
จดจำวันที่ดี ที่มีเธออยู่ในหัวใจ
มีคนถามว่าเอา iPad มาด้วยหรือเปล่า
ใช่ iPad อะไร
เขาถามไม่ได้เอามาครับ
iPad พี่เฟิร์นเหรอ
ใช่
iPad เจเฟิร์น
เนี่ยยังกินอยู่ดิไม่ได้เอามาครับเพราะว่า กลัวมันแบบ กลัวดูแลไม่ดีอ่ะ
ถามมากถามนั่นถามนี่กันไปหมด
ของฟอดเยอะ โอ้ 5,400 คนเลยเหรอ 5,400
ดูเฉยๆไม่เป็นกันหรือไง ต้องคอยถามนั่นถามนี่
โอ้ พี่แพรรี่มีแฟนแล้วเหรอ
มีผัวค่ะ
เอาถ้าคนดู10,000ต้อง
ไม่ต้องไปตามใจพวกนางมากหรอก
แฟนวีนแล้วเอาจริงๆโดนวีนตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วอ่ะ โดนวีนตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วฟอร์ดตื่นมาฟอร์ดแบบเอาพี่แพรรี่แกแบบ ตื่นมาอาบน้ำแล้วเหรอวะเสร็จแล้วเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยฟอร์ดก็ถามว่าพี่แพรรี่อาบน้ำแล้วเหรอ
แล้วก็ได้คำตอบมา
ตอนแรกแกก็ไม่ตอบไปอาบน้ำ แล้วฟอร์ดก็ถามอีกรอบหนึ่งเอ้าพี่แพรรี่อาบน้ำแล้วเหรอ ไปอาบน้ำ โดนวีนตั้งแต่เช้าเลยแล้วฟอร์ดจำไม่ได้ว่าเอ้ยพล ไอพลไอพล
ใช่
ไอพล
มันชอบมางื้อมาแงในไอ้นี่ฉันนะเวลาฉันลง story อ่ะ
อีพลนะห้ามเรียกมันไอพลต้องเรียกมันอีพล
ทำเป็นมาแซวมาอะไรนะ
มันชอบแซวว่าไปหาแฟนเหรอ
ทำไมล่ะคนเขามีแฟนคนเขารักกันค่ะ
ทำไมแฟนดุจังชอบมาก
หล่อนมันไม่เลิศไอ้คน
สงสัยเมนมา
หล่อนมันไม่เลิศหล่อนมันเป็นทหารที่ไม่เลิศ
5,000พลเรียกแก๊ปโอ้ยอย่าพูดถึงมันเลย
ใช่คนมันเป็นคนเรียกแก๊ป
เบื่อมัน
เรียกแก๊ปหรือยังคน ข้าจะกลับบ้าน
โอ้คนดู6,000อ่ะพี่แบรี่
ข้าจะกลับบ้านแล้วนะ ข้าไม่อยู่แล้วพล
คนดู6,000 แล้วเนี่ย
พล
โอ้โห
เป็นเองเองจะทนได้นี่
พี่แพรรี่
เป็นเองเองจะทนได้นี่พล
โอ้คนดูเยอะเยอะมากเลย 6,100อ่ะ
ฝากเขาติดตามช่องด้วย
ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับทุกคน
เดี๋ยวจะไปสร้างช่องใหม่อีกช่องนึง
เดี๋ยวกลับบ้านไปนะกลับบ้านพี่แพรรี่ไปฝอจะพาแบบไปเดินไลฟ์สด ดูบ้านดูกำแพง
ไป
อ่ะ
ครับ อุ้ย6,000น่ะ แค่นี้ก่อนนะ แค่นี้ก่อนนะคะ
แล้วก็ทิ้งกันเลย
แค่นี้ก่อนฝากติดตามด้วย 6,000เอาไปกับแฟนดิฉันดิอ่ะเดี๋ยวฉันพาไปอ่ะ
โอ้ย โอ้โอ้ย เธอเสียว
อีฟออีบ้าเอ้ย <laughs> จะไปไหนล่ะฉันจะไปเซ็นทรัล
อันนี้ไม่ได้เถียงนะจะถอดตรงนี้
น่ารักปะล่ะ มีแฟนได้แบบนี้หรือเปล่า ผลบุญจากการบวชเท่านั้น
พี่ไม่ได้ลืมอะไรไหม เป็นกอง
ลืมใจไว้ที่เธออ่ะ
ให้เธอไปหมดแล้ว
เก่งเท่ไว้
ต้องให้เครดิตคุณแทนครับ ไอ้คีย์การ์ดออกไปยัง
นี่ไง ตามีทำไมไม่ดูล่ะ
เดี๋ยว ลงลิฟต์เหรอแล้วมันก็จะ สัญญาณหายไปเนี่ย
อ่ะ อย่าวีนมีคนบอกอย่าวีน
สีผมออกไหม สีผมไฟออก ไหม